ก็ลงตกปลาบ้างครับที่ตกปลามัน ดูครับ โอ้โหปลาดุกครับไซส์ครึ่งโลครับ
ไอ้ตัวป่า
โอ้
ทำมือ
อู้ใส่ไงอู้ปลาบู นี่ครับ ปลาช่อนครับผม วันนี้มากับพี่ดีปังนะครับสองคนนะครับ แกตี้ไปแล้วให้แกเป็น
ดูสุดไปสวยดู
เบาๆเบาๆค่อยๆ เบาๆเบา
ถ้าอยากคิดว่าเฮา
ยางมาไกลเป็นโพดดิ
ผู้เรียกหมูไผ่บนบนนี่เลยบอกยังไงได้เลย แล้วมันไปบ่ไกลดอกฟ้าอย่าง
นั่นเนาะ ตีไป แล้วมันก็ขึ้นจิ๊บแล้วนะ
เห็นมาบนนี้แล้วมันบอกยิ้มหัวยังบ่เลยนะ
เกียนบวนนี้ไปเลยดิ
ปลาเงี้ยบ่ขอสีเงี้ยไปดอกเฮาขนาด
โอ้ฟู แห่งมีโทรศัพท์แห่งควงเข้าไปไง
นี่เดี๋ยว
ตกปลา ปอสระอาปลานี่มันหายาก เฮ้ยวัดเนี่ยตัวบัวทรงเอ้าตัวใหญ่กินนะ
มีสองตู้
ฮึ เอ้า เมื่อกี้ตัวเห็นตัวใหญ่มันขาบก่อนตัวหน่อยมันขาบก่อนบ่
ตัวน้อยมันขาบก่อน
ก็ดีเถอะ แล้วโซ่บ้านนะโซ่บ้านนะ เอ้า นี่ครับเดินไปแล้วดึงตัว
ใส่กำลังสวย
ใส่หน่อยใครกินนึงกินแตกวะ งงเงี้ยงอ่ะเนาะ กินจังสิกับหูกิน ใส่ครีมบ่ ใส่ครีม โดนครับผม เรียบร้อยหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อนปลดก่อน อัดคลิปไว้อยู่ โอ้ ลืมเปิดลืมดู <laughs> ลืมพูด ก็โดนไปแล้วครับ ตัวที่3ของเรานะ เต็มคำนะครับผมเหยื่อบอยจิ๋วนะครับ กดก่อน โอเค <laughs> โอเค ตัวนี้แหละ ไปไหนแล้ว อู้ปลานกเขา นี่นะอยู่มัน นี่ นี่ นี่เป็นไงครับผม เรียบร้อย เป็นไงล่ะ กองเห็นไม่รู้ คิปเปอร์อยู่ไหน นี่ นี่กันหลุด <laughs> โดนแล้วครับ ไซส์ก็ปลาเค็มครับ ไม่เป็นไร เค็มอย่างเดียว รุ่นนี้ ไม่กินเค็มจะกินหวานได้ยังไงเนาะ โอเค ปวดครับส่งเต็มที่เลย คืนครับ ปลดก่อน โอเคครับได้หนึ่งแต้มครับไซส์มินิ ไปตกต่อครับ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โดนทีเป็นไงล่ะ ส่งสายใจเย็นๆครับ อ๋อขี้ฝุ่นเข้า เอ้ยไม่อยู่โดดไอ้ยะโดดโดด โดด โดดก่อนครับ จะโดดหรือ เป็นจังบุญ เฮ้ยหลุดเฮ้ยเฮีย โอ้ สับขนาดนี้ยังไม่อยู่ อะไรวะ นี่ วัด กัดแล้วอยู่ <laughs> เรียบร้อย สงสายวัดอยู่จริงๆ ใส่สวย เอ้ย เป็นไงล่ะเธอ โดนทีนี้ไปเป็นไงล่ะเธอเลยวะ กิปเปอร์หนีบเลย นี่ครับโดนแล้วครับ กล้องจะเห็นไหมเนาะไซส์ก็ 2-3 นิ้วครับ <laughs> ไซส์เท่าหัวเท่าไข่ครับ อึ่งยางครับน้ำหนักดีตีไกลอันนี้เน้นไกลครับไม่เคยพลาด หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มมาแล้วเว้ยเฮ้ยเปลี่ยนเหยื่อใหญ่ได้เลยเว้ย ตกต่อ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนน้อย
เฮ้ยทรงวะ
ส่งมาได้แล้วมันปล่อยไปเนี่ย
ไอ้ยา อุ้ยอย่าไปจ่อยหามเลย มันมาแกล้งคนเนี่ยมันเห็นอะไร
ถ้าได้เกลืออยู่นะ
เพื่ออะไร แมน สวบแท้แล้วไหมนี่
เกลือระหว่างสีอ่ะ
เท่านั้นตัว
มันเป็นไง มองครับตา
ผมนะ
ด้านหลัง
เอื้อเรียบร้อยตัวนี้ เรียบร้อยกูบอกแล้ว <laughs> อุ้ยไงอุ้ยเอ้ยสมมือใครสมบักยังไงรุด ไอ้เหี้ยเอ้ย อู้รุดได้ยังไงวะ สู้บักยังโดนเลยได้พี่
อะไรมาจะ
เออ
อะไรมา
อุ้ยไงได้พี่เมื่อกี้อู้ตัวสำนวยใครเลย แม่งเอ้ยวะ เมื่อกี้เห็นมันเป็นขื่นมายองยองยองมันสวมนะ โอ้กูสิบาตายสิขึ้นมาเลยเด็กๆหรืออยู่ขืบเดียวนี่โอ้ เซ็งเลยกูมึงสะดุดเลยซ้ายกูเอ้า อยากพันพันเอ้า ครับผมก็ปิดคลิปเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับมาพี่ฟังครับเก็บปลาแล้ว ผลงานที่ได้ก็ ประมาณ
ปลาโคกัก
10ตัวอะไรก็10ตัว
12
12ตัวครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับผมบ๊ายบาย
12ตัวกันเลย
กิโทดิเลีย